สวัสดีครับผม มาเด้อกินข้าวมานี่ครับมื้อนี้กินข้าวเช้าครับผมข้าวเช้าข้าวเช้าก็แต่ว่าเวลาใกล้เที่ยงแล้ว <laughs> โอ้ย นี่ครับผม ก้อยบันนี้ครับผมมื้อนี้กินก้อยเด้อ อันนี้ ออม ออมไส้เพียครับผมไส้ขี้เพียขมๆดำๆปึ๊ดนี่ครับผมทิมบางก่อน เห็นแล้วบ่ทิมดอก อู้คักครับผมคักคักคัก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไก่ดีขมขมน้ำสุดยอดครับผม มาเด้อครับผม มาเด้อพี่ใหม่เด้อยายทอง บ้าวใจยายโกบลาตียายออยเอ้ยน้องออย <laughs> มาเด้อต่อลานโดเด้อเอ้ยน้องโยธิน ไอ้ป้ามีลุงเหลียงมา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 ไอ้หมู กินก้อยครับวันนี้ก้อยผักกระเดา ผักกระเดาครับผมผักกระเดา หอมหอม ขมเป็นยาหวานเป็นลม ขมนี่แต่แนวขมขมครับมันนี่ เอาแนวเป็นยาหมดแล้วนะ ยาหยังมามันยาขาพยาธิบ่วะ
Okay.
อืม
Yeah.
เห็นหุงกินมานานวะอืม อืม มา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  มาใกล้ อืม อืมไปอีก บ่ขม เฮ้อ อืมขมขมด้วย อืม จะขมขมเหมือนกันนี่อืมอีเปียขมขม อืม มะกระเดารีดเลย นี่ครับ เรากินผักกระเดากินแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ กินแบบนี้หูดเข้าไป
A few moments later.
อืม หูดแบบนี้ แหละอืมเฮียวะ <laughs> โอ้ขม ขม
Okay. Yeah.
เออขม ขมผักขมเนี่ย อืม นี่กระต่ายนี่ขมขมอืมกระเดานี่ใต้นี่ อืม อืม ครับครับครับพี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เอิ้นทุกคนครับเด้อ แซ่บแซ่บครับบ่ตัวดอกนี่ อืม บ่ตัวดอก บ่ตัวพวกเจ้าดอกแซ่บครับ มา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 เสียใครเด้อ อย่าแดงมาเด้ออืม อืม เฮ็ดเอาแล้วครับนี่เฮ็ดเอาบ่ได้ซื้อมาครับซื้อแตะเนี่ยซื้อครับเฮ็ดเอา ลืม ลืมโอ้ย
A few moments later.
คนรอกิน แล้วต้องต้องรอ ลืมไปลืมใส่เป็นตาคนรอ รอก่อน กินเขาต้องรอ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง คนรอ คักคักคัก เป็นจังได รอบ่
Okay. Yeah.
อืม ตีมันจังถูกลัก อ้าวเห็นหุงมาแล้วมาเนี่ยอืม มาเด้อทุกคนครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์ ที่มาชมมาให้กำลังใจบาตุยตลอดไปทุกคนนะครับเด้อเพียงเก่าเพียงใหม่เข้ามาแล้วลืม นี่เลยครับเด้อ ลืมนี่เด้อ ปังปังปังเด้อครับเด้อ มามามาทุกคนครับผม ทำนี่พอแล้ว มาหลายคนออกมานี่อย่ามาเอี่ยม <laughs> บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ